ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะ มาเล่นอันนี้นะครับ เกมอันนี้คุณปู่ยากจนนะครับ แล้วก็อยู่ๆสักพักก็มาเป็นอันนี้นะครับ ก็เป็นที่คนร่ำรวยนะครับ อือพูดแล้วอยากเล่นเลย ก็แบบว่า ชื่อช่องผมก็ชื่อโปเกมอนโปเกม่อนศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ภาษาไทยนะครับ เขียนโปเกมอน แต่อีกช่องหนึ่งอ่ะ ชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ธนทรงขำนะครับ ก็ไม่มีผู้คำหยาบคายนะครับ นี่ครับ มาเริ่มกันเลย สองหนึ่ง เริ่มกันเลย เก็บขวด เก็บขวด เก็บเร็ว เก็บเร็ว พวกเราจะได้เรียนรวย เอา กดผิด โทษ โอ้โหโทษทีนะ กดผิดแค่นิดหน่อย เริ่มใหม่เลย เออ เริ่มใหม่แล้วไม่เป็นไร มาแล้ว โอ้โหโอ้โห ขอได้ตั้งเยอะ เปลี่ยนร่าง พับไพ่อะจะอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ ดีแล้ว อ่านไม่ออกโอ้ย อ๋อนั่นยังไม่มี ตรงนี้เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สี่ สาม สองหนึ่ง โย่โย่โย่ มีไหม จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาขวดไปเลยพี่ โอ้ยทำไมใครไม่ทิ้งขยะเดี๋ยวคนแก่ก็รวยขึ้นมา โดยไม่รู้ตัวนะ เฮ้ย เริ่มเป็นบ้าแล้ว เฮ้ย วิ่ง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 เปลี่ยนร่างอีกรอบ อาโช อืมบอกใหญ่ นี่มันช่างเท่เหลือเกิน อืมคุณตา คุณตาเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ โอโจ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  โอ้ยคนมันทิ้งขวดเยอะแยะโอ้ย เดี๋ยวตาเป็นคนรวยขึ้นมานะ จะไม่พูดอะไรเลยสักคำ อี ขาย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  ตอนนี้ก็สิ โอ้ย ทำไมยังไม่มีใครมาทิ้งขวด ตานมแป๊บนึงเฮ้ยโยโย่อันแน่นอก เจโยกออกเอ เปิดเปิด ยังไม่มีใครมาทิ้งขยะเลย วะ มาทิ้งขยะสิ กดออกแป๊บโทษทีครับเดี๋ยวกดออก อ้าวเริ่มใหม่เฉย อ้าวกลับมาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมไม่เป็นไร
เทฉี่ให้ยาย
อะไรอ่ะ
อาบน้ำหรือยัง
มานะครับ ครับ โอ้ยโยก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 มาเป็นสายโยก อันเดียวเนี่ยนะ กริ๊ง รอบอย โอ้เบบี้บอย อันนี้อะไรไม่รู้ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้ยไม่มีใครมาทิ้งขยะให้ลุงเลยเหรอ ลุงจะได้วิวัฒนาการร่างเมกาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โปเกมอน นี่มันอะไร โอ้เพียบเลย ไม่รู้ ไม่มีใครไปทิ้งขยะ รอไปครับ เฮ้ย เฮ้ยมีคนมาทิ้งขยะหนึ่ง เยี่ยม โอ้ yes รอไปเลยนะครับ อืมยังไม่มีใครมาทิ้งขยะเลยเหรอ มีคนทิ้งขยะยังเนี่ย อืม อะไรวะเนี่ย ไปไกลเลย อืมขวดก็ยังไม่มีอ่ะ อืมอันหนึ่ง ว่าทำไมนานอย่างนี้เนี่ย โอ้ยรอนานเลยนะครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ยอ้าว ลุง วิวัฒนาการร่างสักทีลุง วิวัฒนาการ โอ้โห นะครับอืม โหโมเดลอื้อหือ เยอะจัง ทำไมมีแต่คนเอาของมาทิ้งเช่นโมเดลอย่างนี้ล่ะ ขายเลยขายเลยขายรัวๆ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับอืม ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย